สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้าน้องหำแล้วนะ ในช่องกล้วยไทยอินมาเลเซีย วันนี้ว่ามีมีอันคนคนงานพอคนงาน ลองทายพอเหรอ อันไหนตัวปี้ อันไหนตัวน้อง <laughs> Assalamualaikum. Jumpa dengan Kak Wah lagi dalam Kuih Thai in Malaysia. Sekarang ni kita mau mula nak pisahkan pisang. Ha, yang hijau, yang mana lembut. Eh, yang mana lembut. Yang mana hijau, yang mana masak kita pisahkan. Ini senang, kita nak ambil senang. Hari ini kita ada orang pekerja baru. Dua-dua orang. Hampa teka yang mana adik, yang mana kak. Kak Wah pun tak tahu. <laughs> Kak Wah pun tak tahu. Kalau mai seorang, bolehlah kita tanya nama dia. Kalau mai dua orang, tahu Kak Wah mau macam mana? Hoi, hoi. <laughs> Kalau mai dua orang kan, Kak Wah panggil. Hoi, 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 hoi. Lagu tu. <laughs> Tak tahu yang mana satu, kalau dia habaq pun tak ingat lagu tu lah. Pala otak orang tua-tua bukan macam sangat. <laughs> วันนี้มามาลูกน้องใหม่กูแฝดอันป้าน้องมันจะจำนะฮู้ก็ <laughs> กูแฝดข้าเจ้ามีกูแฝดเวลาป้าน้องจะห้องเขาสองคนนะป้าน้องกวักมือเอา กวักกวักกวักมือว่าเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่ <laughs> จะฮือจำว่าตัวไหนคนปี้คนไหนคนน้องเอ้ยบ่จำอะมันบอกกำเดียวก็ลืมละ <laughs> เขาเขาหัวสมองเขาบ่จำอะเท่าละวันนี้กล้วยมานักหนักวันนี้อันป้าน้องบ่ต้องออกกล้องก็ได้ละเนาะเฮ้อเฮ้อสาวๆเขาออกกล้องเองก็ได้ละเขาเท่าแล้วบ่ต้องออกละ <laughs> เอาเท่าแล้วเขาบ่ต้องออกก็ได้เนาะเจ้าเนาะเฮ้อสาวๆเขาออกกล้องกัน เลือกกล้วย แยกกล้วย อันไหนสุก อันไหนดิบ แยกไว้ต่างหาก เดี๋ยวลูกค้ามาเขาจะบ่ได้เลือกละ เพราะว่าอ่าบางคนนี่เขาค้นไปค้นมาเนาะกลัวของมันจะเสียอืม เลือกไป เลือกไป วันนี้ป้าน้องจะเป็นคนกำกับ <laughs> กำกับว่ามันละอ่อนน่ะเนาะ มันเนี่ยการบ่ฮู้เรื่องอ่ะ มันละอ่อนอยู่อ่ะ เราต้องคอยบอกล่ะ เออ คอยบอกอันไหน อันไหนงานคอยบอกว่าจะเนี่ยอันใดเนี่ยการหยัง Kita tak atas dulu saya malam susun lah. Tak dulu. Lah ni tinggal hak tu kita kena bungkus tambah lagi ya. Tapi lah ni kita susun dululah. Kita kutip dululah. Hmm. Semalam pisang masuk banyak. Masuk pisang masuk banyak. Ambil orang kerja pun banyak. Mai hari ni penuh. Tak berani nak peram banyak-banyak. Peram dalam dua bakul tu lah. Dua bakul tu pun satu ada lah. Takut dia masak lah. Tengok hari ni pun masak ni. Waktu ni nampak hijau ah. Petang lagi tengok. Kuning. Eh toke besar uh, pala batas yang tak mai lagi. <laughs> Toke besar kita tak mai-mai. Bila nak mai dah dah. Ni tengah hari bila. Ha tu masak kot kembang ni. Tu tu ha ni. Ni ni ha. Lembut tak? Pegang tengok lembut tak? Tak lembut nah. Pisang pun taruh kat dia sampai enam beg dah. Tak mai-mai lagi. Bila dia nak mai pun tak tahu. Dah pisang kita pun penuh. Nak tak tang mana pun tak tahu. Takคืนกล้วยมานัก กล้วยมานักขนาดลูกเอาลูกน้องก็หลายคน แล้วก็วันนี้แหมเอาผู้แฟนนี่แหมสองคนคนเลือกกล้วยเริ่มสุกแล้วดูบักก้ากบบ่มแต่คืนนี้บ่มสองตะกร้าใหญ่สองตะกร้าใหญ่ก็ประมาณสักร้อยกิโลถ้าจะมีอยู่อะตอนแรกเท่าแกเป็นว่าบ่ต้องบ่มละกลัวมันสุกกลัวขายบัตตันเพราะว่ากล้วยมันนักว่ากลัวขายบัตตันเนอะก็หั่นมันเขียวหมดเลยเนาะก็กลัวว่าบะมีกล้วยส่งลูกค้าแหมเพราะวันพุธวันพุธวันอาทิตย์นี้ก็เลยบ่มไม่ได้สองตะกร้าพอแม่เจ้ามาพอนี่มีเหลืองละเริ่มเหลืองละเฮาหันมาเดียวนี่สีเจ้าอี้นะอ่าพอบึ้ดแมลงเนาะเหลืองห่ำ ขอบคุณจ้านะขอบคุณจะหลายนะเจ้า มากดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้าน้องนะเจ้า ป้าน้องวันนี้ป้าน้องจะอู้อู้อย่างเดียว <laughs> ก็ช่วยอยู่ล่ะช่วยละอ่อนละอ่อนอยู่เจ้าว่าบ่ช่วย เนี่ยการว่าเขาก็ต้องลงมือเองตัวละก่อนอันละอ่อนมันเนี่ยการจัง อืม เหลียวหน้ามาพอแล้วไข่หันทั้งสองคนมันน่ะก็อันก็เลยมุกก็ไม่ดัวดัว อ๋อโต Nak kenal siapa dia? Nak kenal. Terima kasih no, sudi like, sudi share, sudi subscribe kawan no. Hari ni kawan nak mai buat, mai tunjuk kerja lah tu. Ha, kerja apa yang kami duk buat hari-hari lah ni lah. Tidur mimpi, dalam mimpi peram pisang, kerak pisang, kutit pisang, bungkus pisang. <laughs> Pisang saja dalam otak, dalam mimpi. Terima kasih. ขอบคุณเจ้า.